สวัสดีท่านสทครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม วันนี้ผมอยู่กับท่านสทไพโรจน์ เทศบอยู่นี่อันนี้เขตที่ไหนครับ
เทศบาลตำบลป่าไผ่ครับ
ตำบลป่าไผ่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับผม แล้วก็มาแอลสวนลำไยท่านสท
ครับ
อายุ สี่สิบ ปีนะครับผมลองดูต้นเนี่ยหน่อยเนาะ
ครับ
อันนี้บอกว่าสี่สิบ ปีแล้วนะครับผมต้นเนี่ยนะอันนี้เป็นตัดแต่งกิ่งขึ้นมาแล้วครับ
ครับ
ท่านสทอันพ่น N-คีเลตไปนี่กี่รอบแล้ว
พ่นไปประมาณหนึ่งรอบครับ
หนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ
อันอันอันนี้เป็นใบหนึ่งมันกะครับผม
อันนี้ยอดหนึ่งครับ
และอันนี้เป็นใบเก่า
อันนี้เป็นใบเก่า
ที่เริ่มๆอยู่ทางลุ่มนี่นะครับ
ครับ ครับ
ท่านสทเปิงใจกับพ่นไปรอบรอบเดียวเนี่ย
ก็รู้สึกว่าดูใบมันสมบูรณ์ดีนะครับแล้วก็ใบเก่ามันก็จะเขียว
อ่า ใบเก่าจะเขียว
จะเขียวมัน
อ่าฮะ
เขียวเข้ม
ครับ
เขียวเข้ม
อ่า
แต่แต่ก่อนมันบ่เป็นแบบนี้นะครับ
มันมันเป็นไงครับ
มันจะออกเป็นใบมันจะบ่เขียวเข้มเลย
อ่าอ่าอ่า
ครับก็ลองใจดูว่า อ่ารอบหนึ่งดู
ครับ
นะครับแต่ก็เคยใจมาหลายยี่ห้อแล้วนะ
เดือดใจมาหลายยี่ห้อเหมือนกันเนาะ
ครับเคยใจมาหลายยี่ห้อครับ
อ่าแล้วอ่าอันนี้พ่นมาแล้วกี่วันแล้วครับเนี่ย
เออ ก็ประมาณ เก้าวันนะครับประมาณเก้าวันนะครับประมาณเก้าวัน
เก้าวัน อันอันใบใบหนึ่งนี่คือเก้าวันนะครับเนาะ
ครับครับเก้าวัน
ตอนตอนท่านสทใจนี่ N-คีเลตผสมกับอย่างพ่อง
อ๋อที่ใจนี่ผสมแค่เฉพาะยาฆ่าแมลงอย่างเดียว
ยาครับใส่จับใบเหรอครับ
ไม่ได้ใส่ครับเพราะว่ามัน
จะใบไม่ได้ใส่กะ
มันช่วงนี้เราเกิดว่าฝนมันจะบ่มี ก็เลยบ่ใส่
อ๋อ เออครับครับแต่ถ้าไผ่ใจแนะนำมือใส่ตัวเนาะท่านสทเนาะ
ครับ ก็ถ้าจะให้มีประสิทธิภาพก็ต้องจ่ายตัว
ครับ อ่าอ่า
ครับ
เดี๋ยวนี้ท่านสทเขาแล้วนี่สั่งมากี่กี่กี่ลอน
หนึ่งแกลลอนครับแล้วก็บาเดลแกลลอนห้าลิตร
ห้าลิตร
บาเดลนี้สั่งมาแหมแกลลอน
อ๋อก็จะเป็นสิบลิตรเอามาฉีดรอบสองนี่นะครับ
ครับผม ครับผม
อ่าอันนี้เป็นลำไยสี่สิบปีของท่านสทนะครับผมปีแล้วนี่ท่านสทได้เป็นป้นเลี้ยงเนาะ รอบแล้วเนาะ
ปีแล้วนี่มันไม่ค่อยติดเท่าใด
เอออ่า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 อันนี้นะครับผมเป็นใบชุดหนึ่งของท่านสทนะครับผมที่ใจ
ครับ
N-คีเลตมาแล้วเก้าวันนะครับเนาะ
ครับผม
อ่าเก้าวันนะครับท่านสทเปิงใจก่อน
ก็รู้สึกว่ามีความแตกต่างครับก็เปิงใจเปิงใจว่าใบใบเก่ามันจะเขียวเข้ม
กะ อ่า
และใบใหญ่ ใบใบที่ออกชุดแรกนี่
อ่า
เริ่มเริ่มจะเป็นใบที่ใหญ่ที่งามขึ้นมา
อ่าอ่าอันนี้มันเก้าวันอยู่แล้วครับเนาะ
นะครับเพราะว่าการเหมาลำไยนะครับของของของพ่อค้าลำไยเนาะ
อ่า อ่าอ่า ครับ
ส่วนมากบาเดียวนี่เพิ่นจะต้องมาดูใบก่อน
อ๋อพวกข้าพวกข้าลำไยมาดูใบกะ
ครับ ดูใบถ้าใบสมบูรณ์งามเนี่ยนะครับ
คือก่อนที่เพื่อนจะมาเหมาซื้อเขานี่นะ
ครับผม
เออเอาเพื่อน
เพิ่นจะต้องมาดูใบ
เออ
ตอนที่มันออกจ้อออกหน่วยนะครับเพิ่นต้องมาดูใบของกำถ้าใบน้อยนะครับเป็นของใบแก้วนี่
เออ
จะไม่ได้ราคาเลย
กะ
ลำไยจะไม่ได้เกรด
แสดงว่าพ่อค้ามีประสบการณ์ขนาดเนาะ
ครับถูกต้องครับ
อ๋อเออเนี่ยเอาส่วนไหนที่มีพ่อค้ามานะครับผมที่ท่านสทบอกเปิ้นมาดูใบเนาะ
ครับ
บัดนี้นี่เราต้องทำใบให้มันใหญ่ขึ้น
ต้องทำใบให้ใหญ่ครับใบสมบูรณ์เขียวเข้ม
อ่าอ่า อ่าฮะ
ครับ
ตอนตอนเขามาพอนี่เขามาพอช่วงใดพ่อกา
อ่าตอนที่มันติดหน่วยครับ
ตอนมาติดหน่วย
อ่า
หน่วยหน่วยใหญ่ก่อนเขามาพอ
เอาประเม็ดประมาณเม็ดในดำนี่ก็เริ่มมาละ
หมอกหมอกลูกแก้วนี่ก่อน
ครับผม
หมอกลูกแก้ว
ครับก็ประมาณนั้น
มาพอหน่วยตัวแล้วก็มาพอใบตัว
ครับ หรือว่าใกล้เก็บนะครับสิบวันนี้จะดีเก็บแล้วก็จะต้องมามาดูในสวนละ
อ่า
นะครับก็จะดูว่าใบสมบูรณ์ก่อใบใหญ่ก่อ
ครับ
ถ้าใบสมบูรณ์ใบใหญ่นี่ เกรด เอ เอ นี่ค่อนข้างจะเยอะ
อ๋อ
จะได้นักครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับก็จะดูตัวนี้ครับ
เออเออ นี่ เอ็นคีเลตนะครับผมอ่าอ่าที่นี่ขอบคุณท่านสทนักๆที่มาให้แอลสวนนะครับผม
ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็ได้ความรู้ตัวนะครับผมพยายามไปใหญ่เนี่ยป้องกันพ่อก้ามาพอนะครับผมโอเคขอบคุณท่านสทนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ